By the way Podcast
Presented by เมอแรง ใหม่ กันแดด MELANGE Butter Glow เอส พี เอฟ ห้าสิบ สักได้แล้ววันนี้
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่กับกีตาร์ณัชชาแสงคำและ By the way Podcast นะคะ สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับฟัง podcast อี พี ที่สามสิบนะคะ ก็เรื่องของ Big Data แล้วก็ มันน่าจะครองเมืองของเรายังไงนะคะ ทุกท่านกำลังอยู่กับกีตาร์ณัชชาแสนคำคนเดิมค่ะ เพิ่มเติมคือเราเดินทางมาถึง อี พี ที่สิบแล้วนะคะ เสียงก็ยังสดใสเหมือนเดิมค่ะ รู้สึกว่า ดื่มกาแฟไปหนึ่งแก้วนี้รู้สึกว่าโอ้โห เลือดสูบฉีดน่าจะถึงพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะ ปกติต้าเป็นคนที่แพ้กาแฟนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ ต้าต้องบอกก่อนเลยว่า เอ่อ มันเกิดจากการสังเกตเนาะ อี พี นี้เกิดจากการสังเกตตรงที่ เอ่อ ต้าไปลงทะเบียนวัคซีนนะคะ รับวัคซีน ครั้งแรกก็ว่าจะไม่รับนะคะ แต่ก็เอาไปเอามาก็เออเดินทางบ่อย เดี๋ยวรับวัคซีนดีกว่า เอ่อ รับวัคซีนเนี่ย เวลาที่รับเนี่ย ก็ได้มีการลงทะเบียนเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงการเดินทางข้ามจังหวัดก็มีการลงทะเบียนเกิดขึ้น เพื่อจะซิงค์ข้อมูลกันนะคะ ซึ่งปกติถ้าเราย้อนเวลาไป ห้า ปี สิบ ปีก็อาจจะไม่ต้องใช้ระบบนี้ เราก็น่าจะใช้ paper แล้วก็มีใบให้ ผู้ใหญ่บ้านนะคะ ให้เจ้าของพื้นที่ ให้กับผู้นำหมู่บ้านเซ็น แล้วก็โอเคเดินทางไปตรงนี้ก็แค่ยื่นสำแดงให้ดูว่าโอเคได้ได้ถูกเซ็นแล้วนะคะ แปลกมากนะคะ รวมถึงนโยบายของรัฐเราชนะไทยชนะอะไรเองมีการลงทะเบียนผ่านอินเทอร์เน็ตหมดเลย ซึ่งก็เลยทำให้เกิดประเด็นนี้เกิดขึ้นนะคะ อี พี ที่สามสิบของเรา Big Data น่าจะครองเมือง อย่างที่ต้านำเรียนทุกท่านไปนะคะ ถ้าสมมติย้อนไปเมื่อ ห้า ปี สิบ ปีเนี่ย เราก็อาจจะไม่มีระบบระบบนี้เกิดขึ้นนะคะ แต่ด้วยความที่ ทุกอย่างมันเกี่ยวเนื่องกันหมดเลยนะคะ ดิจิตอลก็เริ่มเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นต้องเรียกว่าเป็นยุคทอง เป็นยุคทองของระบบออนไลน์ดิจิตอลแล้วก็เทคโนโลยี ซึ่งเราจะเห็นว่าทุกอย่างเนี่ย ตอนนี้โอ้โห ถ้าสมมติว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ใช้โทรศัพท์เนี่ยอยู่ไม่ได้แล้วนะคะ ปกติโอ้โหทำไร่ไถนาเนี่ยไม่ต้องใช้โทรศัพท์ก็อยู่ได้ แต่ทุกวันนี้โอ้โห ลูกฉันไปเรียนไกลต้องวิดีโอคอลไปหานะ ลูกอยู่ต่างประเทศต้องวิดีโอคอลไปหาต้องไปพูดไปคุย เดี๋ยวโทรหาคนนั้นอ่ะเดี๋ยวขอถ่ายรูปอัพวิวอัพนู่นอัพนี่หน่อยนะคะ โอ้โห การใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตของผู้คนก็เลยเปลี่ยนไป เพราะว่าต้องปรับเข้ายุคเข้าโหมดเข้าสมัยนะคะ ไม่งั้น มันก็อาจจะตกเทรนด์ตามตามระบอบทุนนิยมแล้วก็ตามเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอ่ออีลาสคือยุคของเทคโนโลยีไปด้วยนะคะ อ่า ทีนี้เอ่อเรามาดูว่า Data มันจะครองเมืองยังไงนะคะ จากที่ต้าพูดถึงเรื่องของการเก็บข้อมูลต่างๆของรัฐ ฉีดวัคซีนเอ่ยรวมถึงระบบของการเก็บข้อมูลของธนาคาร อ่านะคะ การลงทะเบียนพร้อมเพย์การลงทะเบียนนโยบายของรัฐที่ผูกกับรัฐบาล ผูกกับธนาคารนะคะ แล้วก็การลงทะเบียนอะไรต่างๆนะคะ การทำกิจกรรมต่างๆ โอ้โห มีการเก็บข้อมูลโดย Big Data หมดเลย การซิงข้อมูลขนาดใหญ่บางทีแชร์กันเป็น สองสาม บริษัทเลยนะคะ ข้อมูลของคุณ แม้แต่การกรอกข้อมูลในการสมัครสมาชิกของคุณนะคะ ประโยชน์ของมันอยู่ตรงไหนนะคะ ถ้าสมมุติว่าคุณ ถ้าสมมุติว่าคุณไป ไป ไป เอ่อ ไปห้างนะคะ ไปห้างแล้วก็ลงทะเบียนไว้นะคะ อ่า สมมติว่าลง ลงทะเบียนบริษัท A ไว้เพื่อรับสิทธิประโยชน์ แล้วก็เผลอไปสมัครสมาชิกนะคะ โอเค ตามความโน้มน้าวของเซลล์ ปรากฏว่าโทรศัพท์ของคุณได้ถูกซิงค์แล้ว คุณกลับบ้าน แล้วก็กลับมาห้างนั้นอีกทีหนึ่ง โอ้โห เมื่อถึงพื้นที่ปั๊บ ติ๊งติ๊ง คุณอยู่ห้างใช่ไหม เรามีบริการโปรพิเศษสำหรับสาขาของเรา โอ้โห นะคะ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆนะคะ ในการที่ ในการที่บริษัทแต่ละบริษัทแล้วก็แบรนด์แต่ละแบรนด์เนี่ยเห็นคุณค่าและความสำคัญของข้อมูลของลูกค้า ซึ่งปกตินะคะ ปกติเราอาจจะต้องใช้เซลล์ ยี่สิบ คนเพื่อเรียกลูกค้า แต่ทีนี้ เอส เอ็ม เอส ทำ ทำแทนแหละ ไลน์ ทำแทนแหละ แจ้งเตือนแหละนะคะ เพื่อลูกค้ามาถึงพื้นที่ปั๊บ จี พี เอส ปรับจับปุ๊บ แจ้งเตือนเลย คุณมาถึงแล้วใช่ไหม กรุณามาอุดหนุนเราอยู่สาขา โอ้โห การเก็บข้อมูลแล้วก็ Big Data นี่มีค่ามหาศาลสำหรับหลายๆแบรนด์หลายๆบริษัทเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวต้ายกตัวอย่างอีกที Shopee นะคะ อ่า ค่าย Shopee นี่ก็คือ น่ารักไปอีกแบบ เวลาที่เรานะคะ เสพหรือว่าค้นหาอะไร บ่อยๆเนี่ย ชอบสีดำเนี่ยนะคะ ชอบสีดำ ซื้อกระเป๋าสีดำ บริโภคสีดำ สักพักหมวกสีดำ สินค้าแนะนำมาถึงแล้วค่ะ หมวกสีดำขึ้นมาเลย นะคะ ซึ่งเป็นการที่ใช้ข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data คือการใช้ข้อมูลขนาดใหญ่บนอินเทอร์เน็ต ซึ่งสำคัญมากๆนะคะ รวมถึง Facebook TikTok เวลาที่เรายิงแอดนะคะ หรือว่าเวลาที่เราเสพอะไร TikTok ซ้ำๆ แฮชแท็กอะไรซ้ำๆ คลิปต่อไปที่ประมวลผลออกมาเสนอให้คุณดูก็จะเป็นคลิปที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับสิ่งที่คุณหา อัจฉริยะมากนะคะ ซึ่งต้าก็เลยบอกว่า โอเค อี พี นี้คือ Big Big Data น่าจะครองเมือง ก็น่าจะต้องครองจริงๆนะคะ เพราะงั้นแล้วน่าจะได้คุณค่านะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะใช้ประกอบทำธุรกิจ หรือว่าบางคนอาจจะมองว่า Data ยังไม่สำคัญ ซึ่งต้าเชิญชวนเลยแบบ ถ้าสมมติคุณทำธุรกิจวันนี้ คิดอะไรไม่ออกเก็บ Data ก่อน แล้วเราจะรู้นะคะ เพราะว่ายุคนี้คือยุคของเทคโนโลยี ถ้าไม่มีการเก็บ Data ในการทำธุรกิจ ต้าเชื่อว่ายากแน่นอนนะคะ ก็สำหรับวันนี้กีตาร์ณัชชาแสนคำขออนุญาตแชร์เรื่องของ Big Data เพียงเท่านี้ เดี๋ยว อี พี หน้าอาจจะต้องมาเจาะลึกกันอีกทีนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
By the way Podcast.
Presented by MELANGE.